สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังฟัง The Projectile Podcast กลับมาอยู่กับ episode ที่ 6 แล้วนะครับสำหรับ Science Podcast ในครั้งนี้ ถือว่าเป็น podcast ที่มีจำนวน episode เยอะที่สุดเท่าที่ทำมาเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงแพทย์อีกคนหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ เป็นผู้สารงานต่อของฮิปโปคราติสนะครับ เขามีนามว่าคลอดิอุส กาลิเนียสนะครับ ถามว่าบุคคลคนนี้สำคัญอย่างไร เป็นแพทย์ของมหาจักรพรรดิองค์หนึ่งของโรมันเลยนะครับ หากใครเคยดูหนังหรืออ่านหนังสืออย่างเรื่อง Gladiator น่าจะรู้จักกับกษัตริย์มาคัสอาริเนียสเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ผมจะมาเล่าประวัติเขาก่อนว่าเขาเป็นใครมายังไงนะครับ กาเลนนะครับ เรียกสั้นๆแล้วกันว่ากาเลน กาเลนเกิดปีประมาณ 129 นะครับ ปีก่อนคริสตกาลนะฮะ เป็นคนที่มีความฉลาดนะครับในด้านการแพทย์มากๆ เกิดในเมืองที่ชื่อว่าเพอร์กามัมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นส่วนหนึ่งของตุรกี แต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยเป็นชายขอบของจักรวรรดิโรมันนะครับ ซึ่งพ่อของกาเลนเป็นสถาปนิกผู้มีความมั่งคั่ง แล้วก็ส่งเสริมให้ลูกไปทางด้าน การเรียนด้านนี้นะครับ ให้เรียนภาษากรีกรวมถึงปรัชญาและก็คณิตศาสตร์ แต่วันหนึ่งพ่อกลับเข้าฝันว่าลูกชายของเขาจะไปได้ดีทางด้านการแพทย์ จึงส่งเสริมลูกให้เป็นแพทย์นะครับ ซึ่ง หลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิตลงก็ได้รับทรัพย์สินมรดกมากมายที่พ่อทิ้งไว้ให้ก่อนจะออกเดินทางไปร่ำเรียนนะครับ แล้วก็ไปคลุกอยู่กับ หนังสือในห้องสมุดแห่งอเล็กซานเดรียในอียิปต์นะครับ ซึ่งกาเลนเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเพราะเป็นแพทย์ผู้รักษา Gladiator หรือว่าผู้ประลอง คือต้องเล่าย้อนก่อนว่าในสมัยโรมัน นะครับ ยังไม่มีทีวีนะครับ เหมือนเป็นบ้านบนดอย บ่มีแสงสี บ่มีทีวี บ่มีน้ำประปา นะครับ แต่ว่าโรมันมีน้ำประปาแล้ว มีการขนส่งน้ำประปาแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีความบันเทิง นอกจากละครอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนจึงชอบเสพมหรสพ หนึ่งมหรสพที่คนสมัยก่อนชอบก็คือการแข่งขันที่เรียกว่า Gladiator นะครับ ก็คือสถานที่สำคัญเลยก็คือโคลอสเซียม หลักการคือจะมีสนามประลอง นะครับ แล้วก็ส่งคนไปสู้กันบ้าง แล้วก็สู้กับสัตว์ร้ายเช่นสิงโตบ้าง ทีเนี้ยระหว่างการสู้เนี่ยมันจะมีการพนันกัน มีการเชียร์กันคล้ายๆมวย แต่มันรุนแรงกว่า เพราะต้องเอาถึงตาย เพราะฉะนั้น Gladiator ส่วนมากมี2 way คือนักรบ กับ นักโทษนะครับ ที่จะเอามาทำอย่างที่ผมบอกเนาะ ใครเคยดูเรื่อง Gladiator น่าจะรู้ดีว่าพระเอกเนี่ยถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกไหมฮะ แล้วก็ต้องหนี พอหนีปุ๊บก็ถูกจับไปเป็นทาส แล้วก็วันหนึ่งได้มาแข่งขัน Gladiator นะครับที่โรมโคลอสเซียมนี่แหละนะเพราะนั้นหน้าที่ของเกเลนก็คือเป็นผู้รักษาพยาบาลเหล่ากลาดิเอเตอร์ เพราะระหว่างสู้รบมันจะมีบาดแผลอยู่แล้วเพราะนั้นกาเลนต้องมีความเสี่ยงในการลงไปรักษาขณะที่มีการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นบรรดาผู้คนที่ต่อสู้กันเองหรือบรรดาสัตว์ร้ายต่างๆในสังเวียน นะเขาได้บอกไว้เลยว่าประสบการณ์อย่างเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่งดงามมากนะเป็นประสบการณ์ที่แบบน่าระทึกใจบางทีกำลังเย็บตัดผ่าตัดแผลเย็บแผลอยู่อยู่ดีก็มีสิงโตจะมาขย้ำ อะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง เขาก็ได้รับชื่อเสียงมากเลื่องลือมากในเรื่องของการรักษา ราว10ปีขออภัยครับราวปี160เขาก็เดินทางมาสู่กรุงโรมนะครับซึ่งเป็นมหานครแห่งจักรวรรดิโรมันแล้ว นะฮะจริงๆแล้วเดี๋ยวอาจจะมี episode เล่าแยกว่าทำไมถึงมีกรีกกับโรมัน นะครับเกิดขึ้นมาได้ยังไงและทำไม2วัฒนธรรมนี้ถึงมักจะเรียกคู่กันเลยเหมือน episode ก่อนหน้านะครับใครสนใจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับไปดูได้ว่ากรีกกับโรมันทำไมเขาคล้ายๆกันแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าคืออะไรเดี๋ยวจะทำ episode ให้ฟังนะครับก็เดินทางเข้าสู่โรมซึ่งโรมเป็นมหานครที่รวมเรื่องเกี่ยวกับ anatomy นะครับกายวิภาคเพราะว่าเป็นการศึกษาโครงสร้างของมนุษย์แล้วก็สัตว์แล้วก็สรีรวิทยา หรือ physiology นะทีนี้ต่างกันยังไงกายวิภาคกับสรีระกายวิภาคเนี่ยเราเน้นดูองค์ประกอบนะครับแต่สรีรวิทยาเราเน้นเข้าใจโครงสร้างเหล่านี้ว่าทำอะไร คล้ายๆว่ากายวิภาคคือ การดูว่าอ๋อมนุษย์มีกล้ามเนื้อมีกระดูกมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่ สรีระก็คือมาดูว่า อวัยวะเหล่านี้ใช้ทำอะไรนั่นเองนะครับ และก็ยังไปได้ไปร่วมทัพกับจักรพรรดิมาคัสอาริเนียสนะฮะซึ่งผมได้กล่าวมาแล้วเนาะมาคัสอาริเนียสคือบุคคลที่ใครเคยดูกลาดิเอเตอร์ต้องรู้จักคนนี้เป็นกษัตริย์องค์หนึ่งที่มีความสำคัญมากประวัติคร่าวๆของพระองค์นะครับก็คือจักรพรรดิองค์นี้ปกครอง จักรวรรดิโรมันอยู่ในช่วงปี 161 ถึง 169 โดยปกครองคู่กับพระอนุชาบุญธรรมหรือว่าน้องชายนะครับชื่อว่าลูเชียส เวรัสนะครับหลังจากนั้นก็ทรงปกครองด้วยตัวเองมาหลังจากที่เวรัสเนี่ยตายสวรรคตนะครับประมาณปีคศ169 ถึงคศ177 ก็ได้ปกครองร่วมกับคอมโมดัสนะอันนี้น่าจะรู้จักอยู่แล้วจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ไปซึ่งเนื้อเรื่องของกษัตริย์มาคัสอาริเนียสและโคโมดัสก็ได้แต่งเป็นเรื่องกลาดิเอเตอร์ซึ่งผมพูดมาแล้วหลายรอบมากนะครับหากใครสนใจก็ไปหาอ่านได้นะครับว่าเหตุการณ์เกิดอะไรนะฮะ เล่าคร่าวๆก็ได้ก็คือพอเป็นกษัตริย์ปั๊บ ตัวของ กษัตริย์ อาริเนียสเนี่ยฮะ กษัตริย์ มาคัสอาริเนียสก็อยากจะยกบัลลังก์ให้กับ ทหารคนสนิทคนหนึ่งเพราะว่าทำงานได้ดีกว่ารู้ว่าลูกชายก็คือโคโมดัสเนี่ย แย่นะครับสุดท้ายแล้ว โคโมดัสก็เลยฆ่าพ่อตัวเองเลยปิตุฆาตเพื่อที่จะยึดอำนาจแล้วก็มาเป็นจักรพรรดิเสียเองเป็นซีซ่าพระองค์ใหม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องในหนังสือเรื่อง Gladiator นะครับแต่ทีนี้เนี่ยกษัตริย์องค์นี้ ได้นิพนธ์หนังสือเล่มหนึ่งนะฮะชุดชื่อว่า Meditation หรือว่าจักรพรรดิพินิจชีวิต ซึ่งพระองค์กับ เกเลนนะฮะก็เป็นคนที่ชอบอภิปรายปรึกษาเรื่องปรัชญาหลังจากการสู้รบนะฮะซึ่ง เกเลนก็จะมีได้รับการอุปถัมภ์จากจักรพรรดิองค์นี้มาโดยตลอดแสดงว่ายุคนั้นผู้ป่วยส่วนมากก็จะไปรักษากับเกเลนนะฮะเพราะว่าโอ้มีดีกรีกระทั่งจักรพรรดิสนับสนุนเลย นะครับ วีรบุรุษของเกเลนทางด้านการแพทย์หรือว่าไอดอลก็คือฮิปโปคราติสนั่นเองไม่แปลกนะครับถึงแม้ว่าฮิปโปคราติสจะเสียชีวิตไปประมาณ500ปีแล้วแต่ว่าเกเลนมองว่างานที่ฮิปโปคราติสทำไว้เนี่ยเป็นงานที่เป็นมรดกที่ทรงคุณค่ามากนะครับเช่นเรื่องของสารน้ำที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ใครสนใจผมจะแนบลิงก์อีกแล้วนะทุกคนไปดูได้นะครับ เรา tie-in ขายคลิปกันอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้งานเขียนของเขาจะสอดคล้องกับผลงานของฮิปโปคราติสเองด้วยบทวิจารณ์ที่เขาเขียนถึงผลงานฮิปโปคราติสส่วนมากจะเป็นการยกย่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่า เกเลนยังเป็นนักภาษาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญเรื่องการสังเกตคำด้วยเพราะฉะนั้นหลักคำสอนเรื่องสารน้ำของฮิปโปคราติสจึงถูกเขียนมาสืบทอดเป็นรูปแบบมากว่าเป็นพันปีเลยนะครับแนวคิดเรื่องความสมดุลและไม่สมดุลของสารน้ำเป็นหัวใจหลักของการรักษาของเกเลนด้วยสอดคล้องกับฮิปโปคราติสเลยที่บอกว่ามี4อย่างใช่ไหมครับมีเลือดน้ำดีเหลืองน้ำดีดำและก็เสมหะ ซึ่งแต่ละอันจะมีสมบัติคล้ายๆกัน การรักษาของเกเลนจะรักษา ตรงกันข้าม นะฮะแต่ว่าต้องเข้มข้นพอๆกันคือเขาไม่เอาหนามยอกเอาหนามบ่งเขากลับด้านกันคือหนามยอก ถูกแล้ว ใช้คำถูกไหมครับไม่แน่ใจเหมือนกันคือสมมุติว่าคุณป่วย นะครับอาการบางอย่างที่อย่างนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆนะฮะถ้าคุณตัวร้อน และชุ่มชื้น ก็คือตัวร้อนนี่แหละแต่ว่าไม่ได้ร้อนแห้งร้อนชุ่มชื้นการรักษาต้องตรงกันข้ามแต่ระดับเดียวกันคือถ้าเป็นระดับ3ก็ต้องรักษาระดับ3ระดับแบบแรงนะครับแต่ต้องกลับกันคือรักษาด้วยเย็นแล้วแห้ง เพราะฉะนั้นเลยเป็นเรื่องที่เราปัจจุบันนี้เราเอามาใช้กันเป็นเรื่องเบสิกเมื่อคุณเป็นไข้ตัวร้อนขึ้นมา รักษาง่ายๆด้วยการเอาผ้าเย็นซึ่งมีสมบัติเย็นซับความร้อนออกอะไรอย่างนี้หรือถ้าคุณหนาวสัตว์เขาก็จะผ้าห่มห่มเพื่อให้ความร้อนไม่ออกไปแล้วก็อบตัวคุณความร้อนก็จะไม่หายไปไหนเป็นการรักษาที่เบสิกมากนะครับ ถ้าผู้ป่วยมีน้ำมูกไหลนะฮะหนาวสะท้านเนี่ยต้องใช้ยาและอาหารที่แห้งและให้ความอบอุ่น เป็นการปรับสารน้ำให้เข้าสู่สภาพความเป็นกลาง นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ต้องรักษาอย่างระมัดระวังด้วย เกเลนมักชี้เห็นว่าการแพทย์บางทีคนอื่นเนี่ยรักษาผิดซึ่งมักจะเกิดขึ้นบ่อยเพราะว่าทุกคนรู้ว่าการวินิจฉัยและแนวทางการบำบัดรักษาของเขาว่ามันจะเหนือขั้นและก็มีความหลักแหลม ผู้เป็นแพทย์ต้องใส่ใจโรคต่างๆแล้วก็จิตใจร่างกายของผู้ป่วยด้วยครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยวินิจฉัยคนป่วยว่าเป็นไข้ใจหมายความว่า ไม่ได้ป่วยกายนะครับเป็นเกิดจากความอ่อนไหวความรู้สึกอ่อนแอวิตกกังวลในใจเอง อีกเรื่องหนึ่งที่เกเลนเป็นคนคิดค้นนะครับก็คือคิดค้นการจับชีพจรซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังใช้นะครับเขาได้เขียน วิทยานิพนธ์ นะฮะใช้ว่าศาสตรานิพนธ์ขออภัยครับศาสตรานิพนธ์อธิบายชีพจรเรื่องของความว่าชีพจรเต้นเร็วเต้นช้าเต้นสม่ำเสมอไม่สม่ำเสมอมีผลต่อการวินิจฉัยโรคซึ่งปัจจุบันนี้เราบียอนไปกว่านั้นแล้วนะครับการฟังหัวใจเนี่ยก็วินิจฉัยโรคได้ว่าเป็นโรคหัวใจรั่วหรือเปล่าบางทีหมอเขาฟังนิดเดียวเขารู้เลยเพราะว่า step ของการเต้นของหัวใจมันมี step อยู่นะครับ เช่นการเต้นเนี่ยมันจะเต้นหลุบดุบนะฮะหลุบดุบซึ่งไอ้หลุบดุบเนี่ยมันคือการปิดของลิ้นหัวใจถ้าหากมีจังหวะพิเศษประหลาดขึ้นมาระหว่างหลุบดุบเช่นหลุบฟู่หลุบ หลุบดุบฟู่อะไรเงี้ยถ้ามีเสียงฟู่เมื่อไหร่มันแปลว่าอาจจะมีบางส่วนของหัวใจรั่วลิ้นหัวใจรั่วอะไรอย่างนี้นะครับก็เกิดจากการ ศึกษาของเกเลนนี่แหละนะครับนอกจากนี้เกเลนยังสนใจกายวิภาคมากกว่าสาวกฮิปโปคราติสเพราะสาวกฮิปโปคราติสศึกษาแต่สารน้ำซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ได้ศึกษาตัวอวัยวะนะครับ เพราะนั้นเกเลนก็อยากจะศึกษาอวัยวะ แต่สมัยก่อนห้ามมีการผ่าซากคน เพราะนั้น เขาเลยต้องผ่าซากสัตว์แทนสัตว์ที่เป็นกำเนิดของการที่ปัจจุบันนี้เรามักจะใช้นะครับการผ่าอวัยวะที่คล้ายคนที่สุดก็คือหมูกับลิง เพราะนั้นเกเลนก็จะผ่าหมูกับลิงยกเว้นบางกรณีที่บางทีมีศพที่ผิวหนังลอกหรือเห็นกระดูกอะไรอย่างนี้เขาก็จะศึกษาจากตรงนั้นแทนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอีกหนึ่งคนที่ได้รับการอนุญาตให้ผ่าศพคนทำการกายวิภาคคนได้ก็คือลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับที่เขียนเป็นหนังสือในไอ้ codex ของเขานะฮะมีเรื่องกายวิภาคอยู่นะครับไปหาอ่านได้เนาะบิลเกตเปิดฟรีเอาไว้นะครับไปซื้อแล้วโหลดเป็นไฟล์เอาไว้ ในเรื่องของทัศนะของเกเลนในเรื่องกายวิภาคนะครับเพื่อให้เข้าใจร่างกายต่างๆเขาก็แต่งหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า On the Use of the Part หรือว่าประโยชน์ของส่วนต่างๆของร่างกายมีจุดมุ่งเน้นที่จะศึกษาว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยมีกลไกการทำงานอย่างไง นะฮะเกเลนสันนิษฐานว่าแนวทางนี้อาจจะคล้ายคลึงกับข้อสันนิษฐานของเรานะฮะเช่นบางทีผิวหนังอย่างนี้เอาไว้ทำอะไร นะฮะหรือว่าหัวใจหรือว่ากระเพาะช่วยย่อยอะไร หัวใจจึงเป็นที่ผมบอกไปตั้งแต่คลิปของอริสโตเติลแล้วว่าหัวใจเป็นสิ่งที่ศูนย์รวมทุกอย่างนะครับชาวกรีกจะเรียกว่า pneuma นะฮะ P N E U M A pneuma ซึ่งคำว่า pneuma เนี่ย ไม่อาจหาคำแปลที่ง่ายๆได้แต่ว่าเราจะแปลคร่าวๆว่าอาจจะแปลว่าวิญญาณหรือว่า spirit นะครับซึ่ง อีกรากศัพท์หนึ่งของคำว่า pneuma จะแปลว่าอากาศทำให้โรคบางโรคที่เกี่ยวกับอากาศอย่างนี้นะครับเราจะใช้คำว่า pneuma เช่น pneumonia นะฮะหรือว่าโรคปอดบวม เกเลนบอกว่าร่างกายเนี่ยประกอบไปด้วย3 pneuma ด้วยกันนะครับ และจะเข้าใจว่า3 pneuma เนี่ยทำงานต่างกัน หัวใจนะฮะก็คือ pneuma ที่เชื่อมโยง กลไกของร่างกายนะครับ pneuma พื้นฐานที่สุดแล้วหัวใจนะครับเชื่อมโยงตับเกี่ยวกับโภชนาการใน pneuma ที่2แล้วก็ pneuma ที่3ก็คือปอดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเลือดผสมผสานนะครับเป็นวิญญาณตามธรรมชาติอันนี้คือปอดเนาะ ซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่ เกเลนศึกษาก็คือเรื่องเลือดนะครับแล้วก็หัวใจแต่ในความจริงแล้วเขาไม่ได้เข้าใจถ่องแท้นะว่าระบบมันทำงานยังไงแต่ว่าจากการศึกษาคร่าวๆเพราะเราไม่สามารถจะผ่าจริงๆได้นะเกเลนบอกว่า เลือดบางส่วนจะไหลจากตับผ่านหลอดเลือดดำหรือว่าเวนาคาวาเข้าสู่หัวใจจากนั้นกลั่นกรองให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นด้วยวิญญาณอีกชนิดก็คือด้วยหัวใจแล้วก็ปอดนะฮะทำงานร่วมกันเลือดบางส่วนจะไหลผ่านหลอดเลือดแดงไปยัง pulmonary artery นะครับ pulmonary artery pulmonary คือปอดแปลว่าปอดนะครับ artery จริงๆมันแปลว่า เส้นเลือดที่ออกจากหัวใจถ้าเข้าหัวใจคือเวนาเวนนะครับอันนี้ต้องแก้บางคนบอกว่าอ๋อเลือดดำหลอดเลือดดำคือ เวนาถ้าหลอดเลือดแดงคือ artery จริงๆไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่การเข้าและออกของหัวใจ เมื่อเลือดไปถึงปอดแล้วเลือดนี้ก็จะหล่อเลี้ยงปอดผสมกับอากาศที่เราสูดหายใจผ่านปอดขณะเดียวกันบางส่วนในหัวใจจะไหลออกจากซีกขวาไปซีกซ้ายผ่านทางส่วนกลางของหัวใจผนังกั้นเราเรียกว่า septum นะครับ septum เกเลนคิดว่าเลือดที่มีสีแดงสดเพราะว่ามีจิตวิญญาณแผ่ซ่านอยู่ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันเกิดจากการแลกเปลี่ยนออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ในปอดนะครับ เลือดจะไหลออกจากหัวใจนะครับ ซีกซ้ายผ่านท่อแดงที่เรียกว่าเอออร์ตาซึ่งเป็นหลอดเลือดขนาดใหญ่ทำหน้าที่เอาเลือดจากห้องล่างซ้ายหรือว่า left ventricle นะครับไปทั่วร่างกายนะครับซึ่ง แม้ว่าเราจะเข้าใจว่าเลือดในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรแต่ว่าจริงๆแล้วเกเลนยังไม่เข้าใจการไหลเวียนของเลือดนะครับจนกระทั่งวิลเลียมฮาร์วีย์ค้นพบในอีก 1,500 ปีให้หลังนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เกเลนศึกษาเหมือนกันแม้จะไม่เข้าใจกระจ่างแจ้งว่ามันยังไงต่อคือเลือดอ่ะมันยังไงต่อเข้าใจแค่ว่าหัวใจมันบีบเลือดอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับ นิวมาชนิด3ก็คือวิญญาณนะครับซึ่งวิญญาณก็บอกว่าวิญญาณเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ไปพ่วงว่าวิญญาณมันต้องสัมพันธ์กับสมองซึ่งเป็นแนวคิดของสาวกฮิปโปเครติสด้วยนะเพราะนั้นมันเลย มีเรื่องเกี่ยวพันกับเส้นประสาททำให้เราเคลื่อนไหวใช้กล้ามเนื้อต่างๆวิญญาณแต่ละส่วนก็จะเชื่อมโยงกับอวัยวะเช่นตับหัวใจหรือสมองนะฮะแนวคิดเรื่องระบบวิญญาณเนี่ย ทั้ง3ส่วนของเกเลนก็คือตับหัวใจสมองนะเป็นเรื่องที่ยอมรับมาเป็นเวลานานแล้วก็เป็น เรื่องที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ถูกซะทีเดียวนะฮะวิญญาณมัน เป็นเรื่องที่อธิบายยากเนาะ นะฮะ ร่างกายเราเนี่ยทำงานดีนะฮะ ด้วยวิญญาณเหล่านี้ ซึ่งเขาก็ยังอ้างอิงระบบสารน้ำที่คิดค้นโดยสำนักฮิปโปคราติสอยู่ดี นอกจากนี้นะครับเกเลนยังเขียนการแพทย์ในมุมต่างๆ เช่นยานะฮะอวัยวะพิเศษที่ อย่างปอดเนี่ยนะฮะหรือว่าการรักษาสุขอนามัย ความสัมพันธ์ของร่างกาย ความคิดต่างๆ เพราะฉะนั้นเกเลนจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแค่แพทย์นะครับ ยังเป็นนักปราชญ์และก็นักวิจัยนักสำรวจนักคิดนักทดลองอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเหนือสิ่งใดแล้วการแพทย์ควรเป็นศาสตร์ที่มีเหตุและผล แล้วก็มุ่งเน้นความรู้ที่เชื่อถือได้ ในยุคต่อๆมาเนี่ยเรามองว่าความรู้วิทยาศาสตร์เป็นความรู้ที่ ใช้ได้จริงนะฮะ ซึ่งต้องผ่านประสบการณ์มากมายการทดลองการสืบค้นการค้นคว้าประกอบกับมุมมองความคิดอย่างกว้าง เพราะนั้นไม่มีแพทย์ในโลกตะวันตกคนใดที่จะทรงอิทธิพลเท่าเกเลนอีกแล้ว เพราะเกเลนเกิดในยุคสมัยที่ จริงๆแล้วปกตินะฮะเรามักจะพูดเกเลน ขนานไปกับอริสโตเติลเพราะว่าสองคนนี้เป็นผู้ที่เปิดโลกทางความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะฮะสองคนนี้จะเป็นสองคนที่ไปด้วยกัน อีกเรื่องหนึ่งในเชิงศาสนานะครับเกเลนไม่ใช่ชาวคริสต์แต่เกเลนเชื่อว่าพระเจ้ามีองค์เดียว ทำให้ในยุคหลังๆนะฮะ เกเลนเลยได้รับความสุมไฟใส่อีกนะฮะเชิดชูไปอีกในเรื่องของคือหลังๆมันเริ่มมีเรื่องของ ศาสนามาเกี่ยวข้องการเมืองกับวิทยาศาสตร์ประสานกันเป็นเรื่องเดียวนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเขาได้รับยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าเกเลนกันเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวคงชอบไม่น้อยในการได้รับฉายาอะไรอย่างนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับเรื่องของเกเลนนะครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็โปรดติดตามชมนะครับ ใครอยากจะให้ทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เผื่ออุ้ยเบื่อแล้วไม่อยากฟังเรื่องเหล่านี้ อยากจะฟังประวัติคนนี้ อยากจะฟังเรื่องอย่างนี้นะครับคอมเมนต์มาได้เลย เราจะนำคอมเมนต์ของท่านลองไปพิจารณาดูว่าทำได้ไหมบางทีความรู้ผมอาจจะไม่ถึงต้องอาจขอเวลาไปศึกษาก่อน นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ